คิวเทโสดแล้ว
โสดอะไรล่ะเขากลับไปคืนดีกันแล้วไปกินอาหารเม็ดเลย
เธอ เธอ
หนูเนี่ยต้องกินคนแรกเลยแหละอาหารเม็ดอ่ะหนูอะสารแนทักไปโทรไปคนแรก
เขาอาจจะ
อาหารเม็ดต้องควรเข้าหนู
ขอบคุณค่ะ
ช็อตฟีลกันไปเต็มๆหลังจากที่สาวเบสลั่นกลางไลฟ์ว่าเพื่อนซี้อย่างหนุ่มคิวเทโอป้าไม่โสดอีกต่อไปแล้วอุ๊ยยังไงกันแน่คะเนี่ยต้องย้อนกลับไปในช่วงก่อนหน้านี้นะคะใครที่เป็นแฟนคลับก็น่าจะได้เห็นข่าวของคิวเทค่ะที่เจ้าตัวประกาศมีแฟนแล้วซึ่งสาวคนนี้นะคะมีชื่อว่าเบญเบญจวรรณเป็นสาวสวยสุดแซ่บที่มีโมเมนต์ด้วยกันผ่านทางโซเชียลให้แฟนๆได้เห็นผ่านตากันมาบ้างค่ะเรียกว่าก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะที่มีแฟนๆชื่นชอบและเป็นคู่ที่ดูเหมาะสมกันดีแถมรักครั้งนี้นะคะคิวเทบอกเลยว่าทำให้ตัวเองดูโตขึ้นและดูนิ่งขึ้นค่ะและทั้งคู่ก็เข้ากันได้ดีสุดๆไปเลยหลังจากนั้นนะคะในช่วงต้นปีที่ผ่านมาทางด้านของสาวเบนค่ะก็ได้ออกมาเปิดใจยอมรับนะคะว่าได้เลิกกับคิวเทแล้วโดยก็เป็นช่วงที่ทั้งคู่ค่ะถูกจับตามองว่าเลิกกันแล้วหรือเปล่าและก็อยู่ในช่วงที่สาวเบนนะคะเข้าประกวดเวทีมิสแกรนด์ช่วงนั้นเบนก็โพสต์แนว hurt หนักค่ะท่ามกลางกำลังใจจากทุกคนนะคะโดยเบนก็บอกว่าสาเหตุมันมาจากหลายๆเรื่องและรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ค่ะพร้อมยืนยันว่าเป็นการจบกันด้วยดีทำเอาแฟนๆที่ตามเชียร์คู่นี้อยู่นะคะต่างเสียดายไปตามๆกันเลยละค่ะแต่หลังจากนั้นไม่นานนะคะก็มีภาพของทั้งคู่ที่อยู่ด้วยกันออกมาหลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าคู่นี้จะกลับมา return กันอีกครั้งคะและล่าสุดจากคลิปในไลฟ์นี้ของพี่นุ้ยกับเบสค่ะที่พูดถึงเรื่องของคิวเทเบสนะคะในฐานะเพื่อนสนิทของอีกฝ่ายพูดขึ้นมาเลยว่าเขาโสดอะไรล่ะกลับไปคืนดีกันแล้วเราเนี่ยแหละที่กินอาหารเม็ดคนแรกว่าแล้วเดี๋ยวเราตามไปชมคลิปนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะ
คิวเทโสดแล้ว
โสดอะไรล่ะเขากลับไปคืนดีกันแล้วไปกินอาหารเม็ดเลย
เธอ เธอ
หนูเนี่ยต้องกินคนแรกเลยแหละอาหารเม็ดอ่ะหนูอะสารแนทักไปโทรไปคนแรก
เขาอาจจะ
อาหารเม็ดต้องควรเข้าหนู
ขอบคุณค่ะหรอ
ใครเลิกกันเนี่ยหนูคนแรกเลย
อ่าอ่า
ไอ้เรื่องราวมันเป็นยังไงเผือกเลย
อ๋ออยากดูแลใส่ใจใส่ใจ
และ เราก็จะได้กินอาหารหมา นั่นแหละคือเบสเอง
จริงอ่ะ ขอคืนดีกันแล้วค่ะทุกคน
นี่ก็เหมือนสาวเบสนะคะเฉลยให้ทุกคนได้รู้กันแล้วล่ะว่าคู่นี้เขากลับไป return กันอีกครั้งตามที่แฟนๆสงสัยกันนะคะงานนี้เนี่ยก็มีแฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ค่ะส่งกำลังใจให้เบสกันสนั่นเลยทีเดียวและก็เข้าใจนะคะเพราะว่าเป็นหัวอกเดียวกันอย่างบางคนบอกเลยว่าอาหารเม็ดใกล้ฉันค่ะเอ็นดูเพื่อนรักเข้าใจเลยเพราะกินจนชินนิยามคำว่าเพื่อนครับรู้ทั้งรู้แหละแต่ก็ต้องดูแลเพื่อนบางคนคอมเมนต์แซวเลยว่าน้องประกาศรับงานอาหารเม็ดเบสทำไมไปแย่งงานจุ๊มเหม่งอย่างนั้นล่ะเดี๋ยวกินอาหารเม็ดเป็นเพื่อนกันจ้า